สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่บนรถกันอีกแล้วนะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยก็คือวันนี้วันที่ 1 สิงหานะคะ LOUISVUITTON ขึ้นราคาเป็นรอบที่ 2 ของปีนี้นะคะ ซึ่งเท่าที่เอฟดูนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรขึ้นบ้างเนาะแต่ว่าเท่าที่เอฟดูมาเนี่ย ก็คือขึ้นอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละจุบจิบจุบจิบ เป็นแบบว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบว่าขึ้นแล้วนะมึงซื้อได้แล้วก่อนที่กูจะขึ้นเยอะกว่านี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เรามาเริ่มกันเลยเหมือนเดิมนะคะ ก็เอฟจะเริ่มจากรุ่นที่แบบว่าคลาสสิกก่อนแล้วกันเนาะรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นสามัญประจำบ้านนะคะ ก็เป็นLOUISVUITTON Speedy นะคะ Speedy 25 รุ่นไม่มีสายอ่ะเว้นที่ไว้ให้ขึ้นรูปหน่อยอ่ะรูปชอบบังหน้าตัวเอง <laughs> ใช่ ชอบลืมเว้นที่นะ Speedy 25 เดิมอยู่ที่ 56,500 นะคะ ก็ขึ้นไปแล้วเป็น 58,000 บาทนะ ขึ้นมา 1,500 ใช่ไหมถูกไหม 1,500 ใช่นะคะ ส่วน Speedy 30 เนี่ย หาในเว็บไม่เจอพักเนี้ยเว็บ LOUISVUITTON ชอบแปลกๆ ชอบแบบว่าอยู่ๆก็หาอันนั้นอันนี้ไม่เจอนะ แล้วก็จะมีกระแสจากเมืองนอกเขาแบบ เฮ้ย discontinue หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ซึ่งจริงๆไม่ใช่เอฟว่าเขาแค่แบบว่าน่าจะแบบทางเทคนิคนิดหน่อยเท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็กลับมานะคะ ก็ฉะนั้นน่ะตัว Speedy 30 ก็คือไม่มีข้อมูลนะ แต่เท่าที่เดาเนี่ยน่าจะขึ้นเป็น 60,000 บาทนะคะ ดูเทียบจากอัตราส่วนไซส์ 25 นะ ทีนี้ตัว Speedy มีสายไซส์ 25 เดิมเนี่ยอยู่ 67,500 นะคะ ก็ขึ้นมา 2,000 บาท 69,500 แล้วนะคะ ก็ Speedy มีสายจะ 70,000 แล้วอะงงไหมแพงเวอร์นะ ตัว 30 ไซส์ 30 มีสายเนี่ยจาก 69,500 ขึ้นเป็น 71,500 แล้วค่ะ ก็เอาให้เต็มที่เต็มที่เลยค่ะ Speedy นะ รุ่นถัดไปที่จะพูดถึง Speedy เราจะไม่พูดถึงรุ่นนี้ก็ไม่ได้ นั่นก็คือตัว Neverfull นั่นเองนะคะ ตัว Neverfull MM เนี่ย เดิม 66,500 ก็ขึ้นราคาไปเป็น 68,500 แล้วนะคะ ก็ Neverfull เนี่ยเป็นรุ่นที่เอฟมองว่าไม่คุ้มแล้วใดๆ <laughs> ไม่คุ้มด้วยประการทั้งปวงนะ ถ้าเกิดใครดูอยู่อยากได้ Neverfull แบบอยากแบบใช้งานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงเวลาเอฟใช้อยู่เอฟก็ยังชอบมันอยู่ดี คือการใช้งานมันดีนะ แต่ว่ามันไม่รู้สิเอฟเคยอยู่ในยุคที่ Neverfull 20,000 กลางๆอ่ะ <laughs> ใช่ ตอนนี้มันจะ 70,000เอฟก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ make sense นะคะ ก็ใครหา Neverfull อยู่ก็ไปดูมือสองกันค่ะทุกคนมือหนึ่งไม่ work แล้วจริงๆนะทีนี้รุ่นถัดไปก็เป็น Pochette Accessory หรือ Pochette Accessoire นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เดิมเนี่ยอยู่ที่ 47,700 บาท ก็ขึ้นมาเหมือนกันพันกว่าบาทนะคะ ขึ้นมาที่ 1,100 บาทแล้วนะ ก็ตัวนี้ตั้งแต่แตะ 40,000 เอฟรู้สึกว่าแบบสต็อกเต็มมาก <laughs> ตอน 2-3 หมื่นเนี่ย สต็อกไม่ค่อยมีหรอกยากเย็นนะ แต่พอ 40,000 ปุ๊บสต็อกเต็มเลยจ้านะคะ หาง่ายขึ้นมาเลยทีเดียวนะ ทีนี้รุ่นถัดไปที่เป็นรุ่นฮิตเหมือนกันแล้วแบบนั่นแหละที่เอฟเคยบอกเอฟอยากได้เนาะแต่เอฟติดที่สายมันก็คือ On the Go PM และ On the Go MM นะคะ ขออนุญาตพูดไปพร้อมกันเลยเพราะว่าราคาน้องเท่ากันทุกคน ราคา On the Go PM และ MM เนี่ยเดิมอยู่ที่ 100,000 กับอีก 6,000 บาท ขึ้นไปเป็น 100,000 กับอีก 9,000 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือขึ้น 3,000 บาทนะ ถัดไปจะเป็นตัว Nano Speedy นะที่เขาฮิตฮิตกันSpeedy แบบว่าถอดสายได้นู่นนี่นั่น Nano Speedy เดิมอยู่ที่ 65,000 ก็ขึ้น 2,000 ขึ้นไปเป็น 67,000 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ Speedy ไซส์20เป็นตัวมีสายไซส์20 ฮิตเหมือนกันสายสปอร์ตเหมือนกัน ไม่ชอบเหมือนกัน <laughs> นะ ตัวนี้เดิมอยู่ที่ 76,000 บาท ขึ้นราคาไปเป็น 78,500 บาทแล้วนะคะ ถัดไปจะเป็นตัวเจ้ากรรมเจ้าเวรกับเอฟที่แบบจะได้จะไม่ได้จะได้จะไม่ได้มาหลายที แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะได้แล้ว นั่นก็คือน้อง Nice Nano นะคะ ก็ Nice Nano เนี่ยเดิมอยู่ที่ 33,200 บาทนะคะ ก็ขึ้นราคามาอยู่ที่ขึ้นมา1,100ขึ้นมา 34,200 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็นุ่น Nice Mini นะน่ารักเหมือนกัน เดิม 37,600 บาท ก็ขึ้นมา 1,100เป็น 38,700 บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้มาในส่วนของตัวสุดท้ายที่เอฟแบบว่าเชียร์มาตลอดแต่ว่าเริ่มจะไม่เชียร์ละใครอยากได้ไปซื้อมือสองเอาละกัน นั่นก็คือ Alma BB ค่ะทุกคน Alma BB เนี่ยเดิม 65,000 ก็ว่าแพงอยู่แล้ว เพราะมันเคย 40,000นะตอนเอฟชอบน้องใหม่ๆอ่ะราคาช็อปไทย 40,000 อีก 500อ่ะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ราคาใหม่ 67,000 บาทแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นสุดฮิตอีกรุ่นหนึ่งที่แบบฮิตเหมือนกันนะ ก็คือรุ่น Dauphine นะคะ ตัวนี้ Mini Dauphine เนี่ยเดิมอยู่ที่ 121,000 บาทนะคะ ก็ขึ้นราคาไปที่ 125,000 บาทนะ ขึ้นมา 4,000 นะคะ ส่วนตัว MM เนี่ย Dauphine MM เหมือนกัน เดิม 130,000 ขึ้นมา 4,000 เป็น 134,000 บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้เซตสุดท้ายจะเป็นเซตเครื่องหนังชิ้นเล็กนะ ตัวสุดฮิต Mini Pochette นะคะ Mini Pochette เดิมเนี่ยอยู่ที่ 24,300 บาทเนาะก็ขึ้นน่ารักขึ้นเหมือนแบบเพิ่งไปแวะร้านบุฟเฟ่มาแล้วก็ขึ้นราคาสักหน่อย ขึ้นมา 700 บาท เป็น 25,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวกระเป๋าใส่เหรียญรุ่นซิปปี้ซิปปี้ตัวเล็กเนาะเป็นมินิซิปปี้ที่เอฟชอบนะคะ เดิมเนี่ย 15,900 น้องรอบนี้ก็คือขึ้นราคาไปเป็น 16,400 แล้วนะคะ ทีนี้ตัวสุดท้ายอ่ะไม่ท้ายอ่ะตัวก่อนสุดท้าย นั่นก็คือตัว Pochette Kirigami รุ่น 3 ชิ้นนะคะ ที่เอฟแบบว่าชอบที่เอฟเชียร์แต่ก็ไม่ซื้อ <laughs> ใช่เชียร์มากชอบมาก แต่รุ่นเนี้ยก็ไม่ซื้อสักทีนะคะ ก็ Pochette Kirigami เนี่ยเดิมอยู่ที่ 25,800 บาทนะ ขึ้นราคามาพันเกือบเกือบพันน่ะเออขึ้นมา 800ป่ะ เออ น่าจะใช่นะคะ ขึ้นมาเป็น 26,600 บาทแล้วนั่นเองนะคะ ก็รุ่นนี้ตามมาตั้งแต่สมัยแบบ 20,000 ต้นๆ เออ นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว Pochette Clé นะคะ ก็คือ Key Clay ของเรานั่นเอง เดิมเนี่ยอยู่ 11,300 ตัวนี้ก็เหมือนกัน เหมือนเดินผ่านร้านแบบว่า ร้านข้าวแล้วก็แบบแวะกินข้าว แล้วต้นทุนก็เลยเพิ่ม <laughs> ขอขึ้นราคานิดนึงนะ ขึ้นมา 300 บาทเป็น 11,600 บาทนั่นเองนะคะ ก็หมดแล้วสำหรับรอบนี้นะของที่ขึ้นราคา ซึ่งน่าจะมีไอเทมอื่นขึ้นด้วยนั่นแหละทุกคน แต่ว่ารอบนี้เท่าที่ดูก็คือขึ้นกรุบกริบขึ้นแบบว่าอยากจะขึ้นขำๆขึ้นแบบเตือนภัย ว่าแบบเฮ้ยรอบนี้ฉันขึ้นนิดเดียวนะรอบหน้าฉันจะขึ้นเยอะฉะนั้นรีบซื้อซะอย่างนี้ นะคะ ก็ใครมีไอเทมไหนที่ เล็งอยู่แล้วแบบขึ้นราคาอีกแล้ว หรือว่าแบบเพิ่งซื้อได้ก่อนขึ้นราคาพอดีอะไรเงี้ยก็มาแชร์กันที่comment section ด้านล่างได้นะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ